บินพี่ เอาละครับนัดเจอโน่นัท Journey EP นี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับไปตะลุยพิชิตเขาจังโหลนกรุงชิงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันเขาบอกว่านะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากทางนี้เป็นลูกรังเลยจะลำบากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ Let's go ผมจะบอกว่าครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมจะขึ้นไปพิชิตเขาจังโหลนกรุงชิงซึ่งระยะทางของมันเนี่ยประมาณ7 กิโลเมตรใช้เวลา2 ชั่วโมงครับเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินถ้าโชคดีเนี่ยก็ อาจจะเจอหมอกยามเช้านี่เดี๋ยวไปกางเต็นท์กันครับไป ระหว่างทางนะครับ ก่อนที่เราจะถึงเขาจังโหลนกรุงชิงนะครับผ่านน้ำตกเหมืองทวดเป็นน้ำตกที่สวยมากครับทุกคนคือผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะไปเห็นล่าสุดอัปเดตว่าจะเป็นอย่างไรบ้างจะสวยเหมือนเดิมไหมน้ำนี่คงเย็นมากๆเลยแต่จริงๆแล้วคืออยากเล่นน้ำอยากแช่น้ำอยากไปตะโกนกับน้ำตกกับสายน้ำอ่ะเดี๋ยวเราแวะไปที่น้ำตกเหมืองทวดกันครับ ผมขับมาถึงน้ำตกเหมืองทวดแล้วเดี๋ยวเรา ลงไป ดูนะครับว่าน้ำตกมันจะสวยแค่ไหนครับ โอ้พี่เขาขับแรปเตอร์มาเหมือนเราเลยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
โอ้พี่เบ้า
แต่น้องล่อหมาใครเนี้ยหน้าคุณหมา
ผมชื่อนัทเจอโน่นนัทเจอนี่
สวัสดีครับอีกทีนึงเคยแลอยู่เคยแลอยู่แต่เพิ่งเห็นตัวเป็นๆวันนี้แหละ
สวัสดีครับ เคยดูผมด้วยเหรอ โอ้ตัวเป็นๆจับต้องได้ครับผม
มันมีงาน test รถของฟอร์ดนี่แหละเขาจัดที่สุราษฎร์ลองคิดแล่ไปไหม
ครับครับ เดี๋ยวผมขอไปที่น้ำตกก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอคิดแล้วก็ตัดสินใจก่อนพี่ว่าจะยังไงเพราะว่าแผนตอนนี้ผมยังไม่มีแผนอะไรเลย
ไม่ปลื้อแต่ยากให้ไป
ไม่เพื่อ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อควันครับควัน
พี่ขวัญนะครับแล้วพี่ชื่ออะไรนะครับ
ครับผม พิงครับ
โอเคได้
พันพืชเดี๋ยวให้นุกนะ
อุ้ยขอบคุณมากๆเลยพี่
เดี๋ยวผีจะกลับพอดี
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คือมาเหมืองทวดครั้งนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขียวขจีมากกว่าเดิมอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงหน้าฝนก็ได้ น้ำตกเหมืองทวด ยิ่งใหญ่มากแล้วน้ำใสมาก เดี๋ยวพาไปดูน้ำใกล้ๆนะครับว่า มันใสแค่ไหน บางครั้งความสุขอาจจะได้พบในเวลาที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้ มันอาจจะอยู่ข้างทางแต่เราไม่เคยพบมัน นี่แหละรสชาติของการเดินทาง ตอนนี้ครับผมก็กำลังจะเดินทาง ไปที่เขาจังโหลนกรุงชิงนะครับไม่น่าเชื่อเลยครับว่าการเดินทางเนี่ยมันจะสร้างความรู้สึกสร้างมิตรภาพที่ดี ให้แก่ตัวผมอะไรเงี้ย ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้ทาง โอ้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  เหวเลยครับทุกคนครับผมเราต้องช้าๆระมัดระวังเนาะ ค่อยๆไต่ไป ถึงแล้วถึงแล้ว ทุกคนครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแล้วครับโอ้ยเขาจังโหลนมาถึงแล้ว การเดินทางขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบง่ายๆอ่ะมันก็ยากพอสมควรนะด้วยสมรรถนะของ Ford Ranger Raptor นะครับทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้โอ้ยอยากจะไปทำแบบนี้กับรถจังเลยโอ้ย <laughs> ขอบคุณนะขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนอากาศนี่เย็นสบายเลยก็เดี๋ยวพาทุกคนครับไปดูบรรยากาศด้านนอกกันว่าที่เขาจังโหลนจะเป็นยังไงนะครับนี่คน โอ้ ยังไง ภาคใต้มีหมอกเป็นไง <laughs> สุดยอดเลยครับทุกคนเห็นไหมหมอกด้านหลังสวยมาก พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วนะครับวิวและบรรยากาศที่ดีมากๆเลยทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นหายเหนื่อยจากการเดินทางที่เราขับรถกันขึ้นมาเนาะ ดีมากอะไม่รู้จะอธิบายยังไงมันไม่คิดว่ามันคือวิวภาคใต้มันเป็นวิวแบบทุกอย่างเหมือนภาคเหนือเลยทั้งอากาศทั้งภูเขา ทั้งหมอกที่ไม่คิดว่า ภาคใต้จะมีหมอกด้วยนะสุดยอดมากเลยครับได้กาแฟกะลาแก้วหนึ่งนี่โอ้โห ชื่นใจมากเลยกับเช้าวันนี้นะครับ แล้วผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมตัดสินใจแล้วผมจะไปลองทดสอบขับ Ford Raptor กันที่สนามแข่งสุราษฎร์ธานีครับไปลุยกัน โหทุกคนตอนนี้ผม เดินทางมาถึงงานแล้ว งานแบบโหยิ่งใหญ่อลังการมากเลย ไปครับไปหาพี่ขวัญ
ถ้าสมมติรถลอยสูง
สวัสดีครับ
เอา
เป็นรอย
มาจริงพี่ผมมาจริง
รับปากเร็วก็มา
มาเลย
โอเค
ไปลุย
อย่างนี้นั่งกับพี่สักรอบไหม
จริงเหรอ
คือความพิเศษ
เดี๋ยวพี่ให้มืออาชีพดีกว่า
อะไรมีมืออาชีพด้วย
ต้องให้แชมป์ออฟโรดพาน้องนัทนั่งสักหนึ่งรอบ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับท่าน
ได้เลยครับผมยินดีครับยินดีครับ
โอเคขอแบบเสียวๆเสียวๆน้องนัทชอบเสียวๆเสียวๆหน่อย
เอาแบบไหนดีเอาแบบไหนดี เอาได้
เบาๆ ไหนๆก็ไหนแล้วพี่ครั้งหนึ่งในชีวิตผมขอแบบสุดๆจัดเต็มให้ผมหน่อย
เอาได้เลย
โอ้โห โอ้โห
แต่เข้าสวนปาล์มเล็กน้อย
ครับผม
ช่วงล่างเห็นไหมนุ่มไหม
ครับ เงามากพี่โอ้โห ไปไป วู้
บินนะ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 
บิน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  ไป ไป ว้าวว้าวว้าว เย้ ว้าว เย้ ไปไปไป
อันนี้จะเป็นทรงนิดเล็กเล็กน้อย
โอเคครับ
เป็นไง
โอ้โห โคตรมันโคตรมัน
พอได้ไหม พอได้ไหม
โอ้โหมันยิ่งใหญ่มากนี่เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในการนั่งรถ Ford Ranger Raptor ที่โคตรมันพี่
กองเกิงเอียงหมดเลย
เอาละครับทุกคนตอนนี้ถึงคิวผมแล้วกับการทดสอบ Ford Ranger Raptor
เดินความเร็วได้เลยครับประมาณ 30-40 ได้เลยตั้งตรงในตรงวึบเห็นไหมขวาทีนึงซ้ายทีนึงทีนี้เราเติมคันเร่งได้แล้วลองเติมดูเติม เห็นไหม อุปสรรคแรกจะเป็นหลุมสลับ เดี๋ยวคอยดูนะมันจะขึ้นที่ความเร็ว7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ อย่างนี้เลยเหรอพี่
อันนี้ยังน้อยอันนี้ยังน้อย ไปต่อ
โอ้ย
ไปต่อไปต่อ
โอ้ย
อันนี้ถือว่าเป็นท็อปสุดในบ้านเราแล้วสำหรับรถขับสี่ที่เป็นกระบะ
ครับพี่โอเคขอบคุณมากๆพี่ผมมากเลย
ใช่ ยินดีครับ
บางครั้งมิตรภาพมันจะอยู่ระหว่างการเดินทาง มาแบบไม่ทันตั้งตัว มาหลายรูปแบบ ผมเองก็ไม่คิดว่าจะได้พบกับผู้คนใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆ ที่ทำให้เราประทับใจได้ ไม่ว่าใครๆ ก็สามารถสัมผัสความแกร่งของ Ford Ranger Raptor ได้ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ แรงจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์